มีช่วงหนึ่งที่ทำวิปัสสนาแล้ว มันเหมือนกับจิตรู้ว่าร่างกายคือกล่อง แล้วก็จิต ก็จะไม่ยึดสิ่งที่เกิดขึ้นภายในแต่ว่า จะปล่อยจิตก็จะปล่อยปล่อยก็ไม่ยึดอย่างเช่น ร่างกายเกิดเวทนาเช่นการปวดอะไรเงี้ย จิตก็จะรู้ว่าเป็นการปวด แต่ก็จะปล่อยเหมือนกับเขาไม่ได้ยึดกับการปวดนั้นค่ะ หรือว่าอ่าอันนี้คือร่างกายนะ คือรูป จิตก็จะไม่ไม่ยึดกับการ อ่าว่าเนี่ยคือรูปอ่าก็รู้ว่าเป็นเป็นรูปเฉยๆค่ะคราวนี้เนี่ย ก็จะกำหนดรู้กำหนดรู้ไปเรื่อยๆค่ะ อ่าสุดท้ายเนี่ยค่ะ ก็อยากจะเรียนถามพระอาจารย์หลวงตาค่ะว่า แม้กระทั่งตัวรู้ ก็คืออนัตตาใช่หรือไม่ อันที่หนึ่งอันที่สองคือ เมื่อตัวรู้เกิดเราจะวางตัวรู้ ยังไงคะ
ก็เห็นว่าตัวรู้เป็นสังขารปรุงแต่ง ก็ปล่อยเขาเป็นสังขารปรุงแต่งไม่ต้องไปไล่ดับเขา
อ๋อ ค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไงหรอก
หลวงตาคะที่มาเช้าหนูถามเรื่องนั่งสมาธิที่โรงเรียน ตอน ตอนแรกแรกหนู ไปที่โรงเรียนแล้วหนูไป เพ่งลมหายใจแล้วหนูรู้สึกอึดอัด พอหลังๆหนู ไม่ค่อยรู้สึกแบบนั้นแล้วเพราะว่า หนูดูกายว่าตอนนี้หนูทำอะไรอยู่หนูจับอะไรอยู่ แล้วหนูก็แค่ดูมันไปเฉยๆ
อืมจ้ะ
ให้หนูทำยังไงต่อคะ
ก็อย่างนั้นแน่ลูกก็อย่างนั้นน่ะถูกต้องแล้ว ก็ ให้ให้ที่ว่าให้หนูรู้ตัวอยู่ปัจจุบันหนูทำอะไรก็ให้รู้ตัวอยู่ลูก นะครับ หนูก็ทำอะไรหนูกินข้าวอาบน้ำ ทำนู่นทำนี่เรียนหนังสืออะไรหนูก็รู้ตัวอยู่ไม่ปล่อยอย่าปล่อยฟุ้งซ่านนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตส่งการบ้าน ก็คือตอนนั้นหลวงตาแนะนำครับว่าเหมือนตอนนั้นอ่ะจมแช่ หลวงตาก็แนะนำว่าให้ให้อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็หลังจากนั้นก็ก็คือเริ่มเริ่มปรับวิธี วิธีฝึกของตัวเองจากที่แบบนั่งสมาธิแช่แช่จมอยู่อย่างนั้นนะครับก็คือเริ่มพิจารณาปัจจุบัน มากขึ้นมากขึ้น เริ่มเริ่มสังเกตเห็น เอ่อพัฒนาการของตัวเองครับแล้วก็อาจจะจะขออนุญาต สอบถามหลวงตาครับว่า มาถูกทางไหมครับเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่า คือ ไปงานศพบ่อยขึ้นครับแล้วก็มีโอกาสได้พิจารณาเรื่องความตาย บ่อยขึ้น เหมือนเหมือนเราเห็น ญาติอายุมากเจ็ดสิบแปดสิบตาย เพื่อนก็เพิ่งตายเพื่อนอายุแบบสามสิบกว่าอย่างเงี้ยครับ เราก็รู้สึกว่ามันมันมันใกล้ตัวมากขึ้นแล้วก็เริ่มเริ่มพิจารณาแล้วว่า เราตายได้ทุกเมื่อจริงๆนะครับแบบนั่งอยู่เดินอยู่ นอนอาจจะไหลตายไปเลยก็ได้เรารู้สึกว่า เมื่อก่อนอาจจะเคยกลัวครับเคยกลัวความตายแต่ตอนนี้รู้สึกว่าพอพิจารณาไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่า ตายก็ตายไม่มันมันไม่ได้รู้สึกว่า ต้องไปกลัวอะไรกับกับความตายขนาดนั้นครับแล้วก็ พอยิ่ง เอ่อเห็น หนังสือหนังสือของหลวงตาครับหนังสือที่หนังสือที่ไม่มีตัวอักษรนะครับ พอเห็น ก็อาจไม่ไม่รู้ว่าตัวเองเข้าใจถูกไหมครับก็รู้สึกว่า มันสะท้อนให้เราเห็นถึง อริยสัจสี่เนาะมีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค คือเห็นตรงนั้น แล้วก็ เห็นว่าแม้กระทั่งตัวหนังสือเองอะครับ ก็รู้สึกว่าตัวหนังสืออะเป็นเป็นไตรลักษณ์ คือผมรู้สึกว่าวันหนึ่งหนังสือก็เหมือนเหมือนคนอะ สุดท้ายหนังสือเนี่ยก็ไม่มีตัวตนหนังสือก็ตายไป หนังสือก็จะหายไปจากโลกเนี่ยครับ คือรู้สึกว่าหลังๆอะคือพิจารณาเรื่องเรื่องความตายมากขึ้นแล้วก็เหมือน เราคิดว่าเราน่าน่าจะ เอ่อ ไม่ไม่เชิงว่าไปยึดติดกับอะไรอะครับตอนเนี้ย รู้สึกปล่อยวางแล้วก็เข้าใจ เอ่อธรรมะในแบบที่เราคิดว่า คือ เรื่องอริยสัจเรื่องไตรลักษณ์อย่างเงี้ยครับไม่ไม่ไม่ทราบว่า มา ถูกทางหรือไม่ครับ
ก็มาถูกทางแล้วเหลือแต่ว่าต้องน้อมไอ้เนี่ย ไตรลักษณ์เนี่ยอนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่เที่ยงความยึดมั่นถือมั่นไม่ได้เนี่ยไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้ต้องน้อมให้มันต่อเนื่องไม่ขาดสาย มาถูกทางแล้วแต่มันขาดความต่อเนื่อง
ครับ
มันเพียงแค่น้อมไปนานๆน้อมที ไอ้ที่ที่เราพูดทั้งหมดเนี่ยมันต้องต่อเนื่อง เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเราก็เอามาน้อมให้มันต่อเนื่องไม่ขาดสาย
ครับขอบพระคุณครับ